สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องซินเดอเรลล่าฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวของเจ้าหญิงซินในแบบฉบับใหม่ เป็นหนังแนวแฟนตาซี musical เรื่องราวเริ่มต้นที่กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีอาณาจักรอันล้าสมัยที่ถูกเหนี่ยวรั้งด้วยประเพณี ที่นี่ทุกคนมีบทบาทที่ต้องทำและพวกเขาก็ทำโดยไม่ตั้งคำถาม ทุกคนต่างทำงานหนักทุกวัน รวมไปถึงแม่ม่ายนามว่าวิเวียน ผู้ที่กลับมาอยู่ตัวคนเดียวอีกครั้ง หลังจากสามีคนที่สองตายจากไป วิเวียนนั้นมีลูกสาวอยู่สองคน คือมาโวเลียตัวร้าย และนาริซาผู้นึกถึงแต่ตนเอง และคนสุดท้ายที่อาศัยอยู่ในห้องใต้ดินโทรมๆคือลูกเลี้ยงของวิเวียน เธอมีนามว่าเอลล่า แต่พี่เลี้ยงทั้งสองคนกลับเรียกเธอว่าซินเดอเรลล่า เพราะเนื้อตัวของเธอมักจะเปิดเปื้อนไปด้วยขี้เถ้าจากเตาผิง เอลล่านั้นมีชีวิตที่อาภัพมาก เธอเป็นหญิงสาวที่กำพร้าทั้งพ่อและแม่ จนทำให้ต้องอยู่กับแม่เลี้ยงที่ไม่ค่อยจะใจดีกับเธอ แต่เอลล่าก็เป็นหญิงสาวที่มีความใฝ่ฝันและคิดนอกกรอบ เพราะตอนนี้เธอกำลังใฝ่ฝันถึงอิสระในโลกอันกว้างใหญ่ ฝันว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้เป็นดีไซเนอร์ ปักเย็บชุดขาย มีธุรกิจเป็นของตัวเอง วันต่อมาแม่เลี้ยงและลูกๆก็พร้อมใจกันส่งเสียงเรียกเอลล่า เพราะพวกเขาต้องรีบออกไปร่วมงานพิธีเปลี่ยนเวรยามที่ยิ่งใหญ่ เอลล่าจึงได้หยิบชุดที่ตนเองตัดขึ้นมา ตั้งใจจะนำมันไปด้วย แม่เลี้ยงจึงได้เอ่ยถามว่านั่นอะไรนะเอลล่าก็ตอบว่าชุดเดรสค่ะ หนูคิดว่าในเมื่อคนทั้งอาณาจักรจะไปร่วมงานในวันนี้ หนูก็อาจจะหาคนที่อาจจะซื้อมันได้ แม่เลี้ยงและลูกๆที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันขำออกมา แล้วแม่เลี้ยงก็พูดออกมาว่า ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำให้เราขายหน้า ด้วยความนอกข้อของเธอ อย่าให้ฉันเห็นเธอทำเรื่องไร้สาระแบบนี้อีก เอลล่าจะรู้สึกเสียใจมาก ต้องจำใจยอมทำตามแม่เลี้ยง ในด้านของเจ้าชายโรเบิร์ต เจ้าชายแห่งอาณาจักรนี้ เขาก็กำลังถูกพระราชาเรียกมาติเตือน เพราะเขาเพิ่งจะปฏิเสธการแต่งงานกับเจ้าหญิงออร่า ลูกสาวของท่านลอร์ดเรจินัล ท่านลอร์ดที่มีที่ดินมากมาย แต่ถึงแม้ว่าพระราชาจะพยายามพูดแค่ไหน เจ้าชายก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เขายังคงยึดมั่นในหลักความคิดของตนเอง พระราชาจึงได้พูดออกมาว่า งั้นเพื่อให้งานอภิเษกสมรสของลูกเป็นไปอย่างเหมาะสม และตรงตามเวลาที่พ่อกำหนด เราจะจัดงานเต้นรำและเชิญหญิงสาวทุกคนที่คู่ควรมา แกจะเต้นรำหว่านเสน่ห์และหาเจ้าสาว แล้วพระราชาก็สั่งให้เจ้าชายไปแต่งตัว เพื่อออกไปร่วมงานพิธีเปลี่ยนเวรยาม เมื่อทุกคนในอาณาจักรมารวมตัวกัน จู่ๆพระราชาก็พูดออกมาว่า ลงมาจากตักพ่อของฉัน ทุกคนจึงต่างพากันหันไปที่รูปปั้นของพระราชาองค์ก่อน จนได้เห็นว่าเอลล่าขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้น เอลล่าจะได้พูดออกมาว่า ขออภัยเพคะฝ่าบาทเวลาอยู่ข้างหลังมันมองไม่เห็นจริงๆหม่อมฉันขอเสนอให้ตั้งอัศจรรย์ไว้ด้านหลังเพคะให้โอกาสชาวบ้านตัวเตี้ยบ้างคำพูดเหล่านี้ได้ทำให้เจ้าชายเริ่มรู้สึกสนใจในตัวของเอลล่าหลังจากงานพิธีเจ้าชายก็ยอมรับข้อเสนอของพระราชาแบบเต็มใจแต่มีข้อแม้ว่าพระราชาจะต้องเชิญหญิงสาวทุกคนในอาณาจักรมาร่วมงานเต้นรำนี้โดยไม่เลือกความมั่งคั่งหรือฐานะพระราชาก็ยอมทำตามวันต่อมาเจ้าชายก็ได้ปลอมตัวเป็นสามัญชนมอมแมมออกไปตามหาเอลล่าในหน้าของเอลล่าเธอก็ได้แวะดูดักแด้หนอนผีเสื้อที่เธอช่วยไว้ก่อนที่เธอจะแอบออกจากบ้านตรงไปที่ตลาดเพื่อนำชุดเดรสไปขายแต่แล้วเมื่อเอลล่าลองเสนอขายกับหญิงสูงศักดิ์คนหนึ่งหญิงคนนั้นกลับพูดออกมาว่าน่าอายจริงพยายามเอาชุดที่เห็นได้ชัดว่าขโมยมาจากเจ้านายมาเสนอขายให้ฉันฉันน่าจะแจ้งองครักษ์ให้มาจับเธอนางเด็กข้างถนนเอลล่าจึงรู้สึกเซ็งมากแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ป่าวประกาศขายชุดนี้ต่อถึงแม้จะมีแต่คนหัวเราะเยาะเธอจนเจ้าชายได้เดินผ่านมาเห็นเธอเข้าเขาจึงได้เดินเข้าไปพูดกับเธอว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องลดราคานะเอลล่าจึงได้พูดออกมาว่าคุณคะอย่าซ้ำเติมได้ไหมไม่ใช่วันนี้ฉันควรจะมีสิทธิ์ขายมันเจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่าใช่มันเป็นชุดที่สวยมากแต่ผู้หญิงเป็นเจ้าของร้านไม่ได้เอลล่าก็บอกว่าใช่แต่มันไม่ยุติธรรมเลยแล้วเอลล่าก็เดินออกไปเจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่าฉันจะซื้อมันฉันให้สามเท่าของที่เธอขายเลยแล้วเจ้าชายก็นำเงินออกมาเอลล่าก็รู้สึกแปลกใจมากสักพักหนึ่งทหารก็ได้เดินออกมาป่าวประกาศให้ทุกคนได้ทราบทั่วกันถึงการจัดงานเลี้ยงเต้นรำเพื่อเลือกเจ้าสาวของเจ้าชายสาวๆทุกคนจะรู้สึกตื่นเต้นมากแต่เอลล่ากลับขำออกมาเธอได้พูดออกมาว่าเจ้าชายโรเบิร์ตต้องจัดงานเต้นรำถึงจะหาเจ้าสาวได้หรอเธอยังได้พูดถึงข่าวลือที่เสียหายหายของเจ้าชายให้เจ้าชายฟังอีกด้วยเจ้าชายจึงได้พยายามพูดแก้ต่างให้ตนเองก่อนที่เขาจะพูดชวนเอลล่าให้ไปงานเต้นรำนี้แต่เอลล่าก็ไม่สนใจเจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่าจะมีแขกจากทั่วทุกมุมโลกมาร่วมงานคนที่ใจกว้างและมีเงินเหลือใช้ฉันรู้จักพวกเขาฉันแนะนำได้นะถ้าเธอต้องการเพื่อที่เธอจะได้ขายชุดเอลล่าจึงได้เอ่ยถามว่าคุณจะทำแบบนั้นไปทำไมเราเพิ่งรู้จักกันเจ้าชายก็ตอบว่าเอาเป็นว่าผมรู้ว่าการเกิดมาไม่พอดีกับกรอบที่เราอยู่มันรู้สึกยังไงเอลล่าจะรู้สึกซึ้งใจมากตกลงไปงานเต้นรำนี้จากนั้นเอลล่าก็นำเงินที่ได้มาไปซื้อผ้าใหม่นั่งออกแบบชุดทั้งคืนจนในที่สุดเธอก็ได้ตัดเย็บชุดที่สวยงามออกมาแต่แล้วเมื่อเธอสวมใส่ชุดที่แสนสวยนี้ขึ้นไปหาแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงกลับพูดออกมาว่า ซินเดอเรลล่าเธอไม่ต้องไปงานเต้นรำหรอกมันเป็นงานสำหรับหญิงสาวที่ยังไม่มีคู่หมั้นและตั้งแต่เมื่อเช้าเธอก็มีเจ้าของแล้วเอลล่าจึงได้พูดออกมาว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะหนูเป็นเจ้าของตัวเองแม่เลี้ยงก็บอกว่าไม่โทมัสได้มาขอมั่นเธอเมื่อเช้านี้ถอดชุดแล้วกลับห้องใต้ดินไปซะเอลล่าจึงรู้สึกผิดหวังมากพยายามพูดให้แม่เลี้ยงเข้าใจแต่แม่เลี้ยงก็ไม่ฟังแถมยังได้เขวี้ยงหมึกดำใส่ชุดของเอลล่าอีกแล้วแม่เลี้ยงก็ดึงหูเอลล่าพร้อมกับพูดบอกว่าอยู่บ้านแล้วเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของผู้ชายคนนั้นซะถ้ายังทำให้ฉันโกรธชีวิตของเธอจะไม่เหลือใครเลยเอลล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจมากร้องไห้ออกมาหนูน้อยทั้งสามตัวในห้องของเอลล่าก็รู้สึกสงสารเอลล่ามากทันใดนั้นแสงสว่างก็ได้ปรากฏออกมาจากกล่องของดักแด้ตามมาด้วยผีเสื้อได้โบยบินออกมาบินออกไปหาเอลล่าและด้วยพลังพิเศษบางอย่างผีเสื้อก็ได้กลายร่างเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวสุดเลิศเอลล่าก็รู้สึกทึ่งมากนางฟ้านั้นก็ได้ประทานพรวิเศษให้แก่เอลล่านำชุดที่เอลล่าออกแบบเสกให้มันกลายเป็นจริงมันเป็นชุดที่แฟนตาซีและงดงามมากแล้วนางฟ้าแม่ทูนหัวก็เสกรองเท้าแก้วให้แก่เอลล่าตามด้วยรถม้าคันงามและยังได้เสกให้หนูทั้งสามตัวกลายเป็นคนรับใช้ก่อนไปนางฟ้าแม่ทูนหัวก็ได้บอกว่าไม่ต้องห่วงตราบใดที่เธอสวมชุดนี้จะไม่มีใครจำเธอได้เว้นแต่ชายแปลกหน้าคนนั้นที่เธอกำลังจะไปหาเขาและจำเอาไว้ให้ดีเมื่อนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืนเวทมนต์ก็จะเสื่อมจงรีบวิ่งแล้วเอลล่าก็เดินทางออกไปตรงเข้าไปในปราสาทผู้คนต่างเต้นรำกันอย่างมีความสุขจนเมื่อเจ้าชายได้เดินเข้ามาสาวๆในงานก็ต่างพากันให้ความสนใจเขาทุกคนต่างทำตัวโดดเด่นเพื่อดึงดูดเจ้าชายเจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่าสวัสดียามค่ำสาวๆก่อนอื่นผมอยากขอบคุณพวกคุณทุกคนที่มาที่นี่พวกคุณทุกคนต่างงดงามและเพียบพร้อมแต่ผมขอพูดตรงๆมีผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ดึงดูดความสนใจผมได้และน่าเสียดายที่คืนนี้ผมยังไม่พบเธอในหน้าของเอลล่าเมื่อเธอมาถึงที่งานเลี้ยงราชินีทาเทนาก็รู้สึกสนใจชุดเดรสของเธอนางจึงได้ตรงเข้ามาสอบถามเอลล่าและกล่าวเอ่ยขอชมผลงานชิ้นอื่นๆของเอลล่าในวันพรุ่งนี้เอลล่าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากจากนั้นเอลล่าก็เดินออกไปเธอก็ได้บังเอิญเดินชนกับเครื่องดนตรีจนกลายเป็นที่สนใจเจ้าชายจึงได้มองเห็นเธอเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะเดินลงจากเวทีตรงไปหาเอลล่าเอลล่าก็รู้สึกแปลกใจมากเธอได้บ่นออกมาชุดใหญ่ว่าทำไมเจ้าชายยอมปล่อยให้เธอนินทาเขา เจ้าชายก็กล่าวขอโทษแล้วเขาก็พาเอลล่าเดินเข้าไปท่ามกลางผู้คนก่อนที่เขาจะแนะนำเจ้าหญิงเกวนน้องสาวของเขาเจ้าหญิงเกวนก็ได้เดินออกมาเปิดตัวต่อทุกคนและเมื่อเจ้าหญิงถอดผ้าคลุมออกมันก็เผยให้เห็นชุดที่เอลล่าเป็นคนตัดเอลล่าจึงรู้สึกปลื้มปริ่มหัวใจมากที่เจ้าหญิงสวมใส่ชุดของเธอแล้วเจ้าชายก็พูดออกมาว่าเอลล่าเธออยากจะเต้นรำกับฉันไหมเอลล่าก็ตกลงทั้งสองจึงได้เต้นรำกันท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมายเป็นช่วงเวลาที่โรแมนติกมากจากนั้นเจ้าชายก็พาเอลล่าออกไปพูดคุยกันเขายังได้เล่นเปียโนให้เอลล่าฟังอีกด้วยแล้วเจ้าชายก็ได้สารภาพความในใจต่อเอลล่าเขาได้พูดออกมาว่าฉันเลือกเธอให้มาเป็นเจ้าหญิงของฉันเราจะแต่งงานกันเธอจะได้ใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะส่วนหนึ่งของราชวงศ์แต่เอลล่ากลับพูดออกมาว่าราชวงศ์แล้วงานของหม่อมฉันล่ะเพคะหม่อมฉันไม่อยากมีชีวิตที่ติดอยู่ในกรอบของราชวงศ์มากไปกว่าชีวิตที่ติดอยู่ในห้องใต้ดินหม่อมฉันมีความใฝ่ฝันที่ยังต้องคว้าดังนั้นถ้าเกิดต้องเลือกหม่อมฉันขอเลือกตัวเองเจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่าฉันเข้าใจจริงๆทั้งคู่ได้รู้สึกเสียใจมากกับเส้นทางที่ต้องเลือกเพราะยังไงทั้งคู่ก็เริ่มตกหลุมรักกันแล้วและขณะที่เอลล่ากับเจ้าชายกำลังจะจูบกันนาฬิกาตีบอกเวลาก็ได้ดังขึ้นเอลล่าจึงได้รีบวิ่งหนีแต่เมื่อเอลล่าวิ่งผ่านผู้คนในงานพระราชาก็ป่าวประกาศออกมาว่าประชาชนทั้งหลายขอแนะนำว่าที่ราชินีทุกคนจึงได้หันไปสนใจเอลล่าขณะเดียวกันชุดของเอลล่าก็ค่อยๆร่วงโรยออกมาเธอจึงได้กล่าวขอให้เจ้าชายช่วยเธอออกไปเจ้าชายก็พาเธอไปเอลล่าจึงได้กล่าวขอบคุณเขาก่อนจะรีบวิ่งหนีขณะวิ่งเธอก็รู้สึกว่ารองเท้านี้มันทำให้เธอวิ่งลำบากเหลือเกินประจบกับเพื่อนของเจ้าชายได้วิ่งออกมาพอดีเอลล่าจึงได้ถอดรองเท้าแก้วเขวี้ยงใส่เขาข้างหนึ่งแล้วเธอก็ได้วิ่งไปขึ้นรถม้าได้ทันเวลาพอดีแต่แล้วระหว่างทางเหล่าหนูน้อยค่อยๆคืนร่างรถม้าวิเศษได้วับหายไปเหลือไว้แต่เพียงรองเท้าแก้วหลังจากนั้นพระราชาก็รู้สึกหัวเสียมากต่อว่าเจ้าชายออกมาชุดใหญ่แล้วพระราชาก็พูดออกมาว่าเวลาของลูกหมดแล้วโรเบิร์ตลูกจะต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงลอร่าภายในสุดสัปดาห์นี้พ่อไม่สนว่าลูกจะรักเธอไหมนี่คือคำสั่งราชินีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจในด้านของเอลล่าแม่เลี้ยงได้ลงมาหาเธอเล่าเรื่องราวงานเต้นรำในวันนี้ให้เอลล่าฟังพร้อมกับบอกว่าเจ้าชายจำเป็นจะต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงลอร่าแม่เลี้ยงนั้นยังได้มาระบายความในใจ นางได้เล่าเรื่องราวความลับในอดีตตอนที่นางก็เคยมีความใฝ่ฝันเหมือนกับเอลล่าสักพักหนึ่งหนูน้อยก็เผลอทำรองเท้าแก้วตกลงมาแม่เลี้ยงจึงได้เห็นรองเท้าแก้วนี้จนนางได้รู้ว่าหญิงสาวปริศนาคนนั้นก็คือเอลล่านางจึงได้พยายามพูดกล่อมให้เอลล่าแต่งงานกับเจ้าชายเพื่อครอบครัวแต่เอลล่าก็ไม่ยอมแม่เลี้ยงจึงได้พูดออกมาว่าได้งั้นฉันจะพาเธอไปหาโทมัสฉันจะส่งเธอไปอยู่กับเขาวันนี้เลยเอลล่าก็บอกว่าหนูขอยอมตายดีกว่าแต่แม่เลี้ยงก็ไม่สนส่งเธอไปอยู่ดีในหน้าของพระราชาราชินีก็ได้พยายามพูดยกตัวอย่างคู่ของตัวเองให้พระราชาเข้าใจถึงเรื่องของความรักและยังได้พูดความน้อยใจต่างๆออกมาจนพระราชาเริ่มคิดได้เขาจึงได้นำรองเท้าแก้วออกมาบอกกับเจ้าชายว่าตามหาเจ้าของรองเท้าแก้วนี้ซะและถ้าเธอยังอยากแต่งงานกับลูกก็แต่งงานกับเธอหรือจะไม่แต่งก็ได้มันคือชีวิตของลูกเจ้าชายก็รู้สึกแปลกใจมากเขาได้รีบตรงออกไปตามหาเอลล่าทันทีทหารก็ได้ช่วยป่าวประกาศให้ชาวบ้านทุกคนได้รับทราบถึงเรื่องของหญิงสาวปริศนาที่ได้ครอบครองดวงใจของเจ้าชายพร้อมกับบอกให้ทุกบ้านเตรียมรองเท้าและลูกสาวไว้แล้วเจ้าชายก็ออกเดินทางเคาะประตูดูทุกบ้านบ้านแล้วบ้านเล่าแต่ก็ยังไม่พบขณะเดียวกันเอลล่าก็ได้แอบโดดหนีลงจากรถม้าวิ่งตรงไปที่ตลาดระหว่างทางเจ้าชายก็ได้บังเอิญขี่ม้ามาพบเธอพอดีเจ้าชายจึงได้พยายามพูดบอกความในใจกับเอลล่าอีกครั้งก่อนจะพูดออกมาว่าที่ฉันจะบอกเธอก็คือฉันเลือกตัวเองและเลือกเราตราบใดที่เธอรู้สึกแบบเดียวกันเอลล่าที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ได้ตรงเข้าจูบเจ้าชายทันทีแล้วเอลล่าก็ขอให้เจ้าชายไปส่งเธอที่ตลาดซึ่งเมื่อเอลล่าไปถึงเธอก็ให้ราชินีดูผลงานของเธอราชินีก็ทรงพอพระทัยมากยอมรับเอลล่าให้มาเป็นช่างตัดชุดส่วนตัวจากนั้นเจ้าชายก็พาเอลล่าไปแนะนำตัวกับราชาและราชินีพร้อมกับบอกว่าเราจะยังไม่รีบแต่งงานกันแต่จะไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันก่อนพระราชาก็เปิดใจยอมรับการเลือกของเจ้าชายเขายังได้แต่งตั้งให้เจ้าหญิงเกวนเป็นรัชทายาทอันดับหนึ่งแทนเจ้าหญิงก็รู้สึกดีใจมากเพราะเธอชอบการเมืองการปกครองหลังจากนั้นผู้คนทั้งอาณาจักรก็มาร่วมฉลองให้แก่รัชทายาทพระองค์ใหม่และเอลล่ากับเจ้าชายแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องซินเดอเรลล่าฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย